สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยตรวจผู้ป่วยนอกแพทย์ทางเลือกนะคะ ณ ศูนย์บริการทางการแพทย์โรงเรียนเรวดีค่ะ เราจะมีบริการทางด้านการแพทย์แผนจีนนะคะ แล้วก็ด้านการแพทย์แผนไทยค่ะ ด้านการแพทย์แผนจีนนะคะ ก็จะมีการหัตถการฝังเข็มนะคะ มีหัตถการครอบแก้ว มีหัตถการรมยานะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือที่เข้ามาใช้ร่วมในการรักษาก็อย่างเช่น การใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าร่วมกับการฝังเข็มแล้วก็มีการใช้ความร้อนร่วมกับการฝังเข็มนะคะ ส่วนด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ เราก็จะมีการบริการนวดพร้อมกับประคบสมุนไพร แล้วก็มีการอบสมุนไพรนะคะ คนไข้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทางได้หลายช่องทางนะคะ ช่องทางแรกนะคะ โทรศัพท์มาติดต่อที่หน่วยตรวจได้เลยนะคะ เราจะมีเบอร์โทรติดต่อประชาสัมพันธ์หลายๆจุดนะคะ เช่นทางเพจ Facebook ของหน่วยงานเองนะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาล คนไข้ที่มีอาการหรือว่าสนใจนะคะ สามารถโทรมาขอคำปรึกษาได้ก่อนเลยค่ะ พยาบาลจะมีการแนะนำให้คำแนะนำว่าสมควรที่จะมารักษาได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่เคยมีบัตรโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วนะคะ ก็คือโทรมานัดหมายได้ แต่ถ้าคนไข้ที่ยังไม่เคยมีบัตรโรงพยาบาลนะคะ สามารถมาทำบัตรโรงพยาบาลที่ศูนย์บริการทางการแพทย์โรงเรียนเรวดีได้เลยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งคือคนไข้ตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็คุณหมอเห็นสมควรว่าคนไข้ท่านนี้ควรจะต้องมีการตรวจ ควรจะมีการรักษาร่วมกับแพทย์ทางเลือกด้วย คุณหมอก็จะเป็นคนส่งตัวมาเพื่อรักษาที่หน่วยแพทย์ทางเลือกค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออย่างเช่นแผนกกระดูกนะคะอาจารย์ก็จะเห็นว่าคนไข้คนนี้มีการผ่าตัด แต่ว่าการผ่าตัดอาจจะมีระยะเวลาในการรอผ่าตัดนาน อาจารย์ก็จะส่งมาเพื่อให้ปรึกษาแพทย์ทางเลือกเพื่อฝังเข็มในระยะที่ระหว่างรอการผ่าตัด เพราะว่าคนไข้บางรายทานยาไปนานๆอาจจะมีผลข้างเคียงได้ ก็จะแนะนำให้รักษาด้านการแพทย์ทางเลือกร่วมด้วยค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือว่าเราเป็นศูนย์บริการที่อยู่นอกอาคารหลักนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ไม่พลุกพล่าน คนไข้จะไม่ได้มีจำนวนเยอะมาก คนไข้ที่มาตรวจที่นี่จะค่อนข้างประทับใจ เนื่องจากว่าสถานที่ค่อนข้างเงียบนะคะ แล้วก็การบริการที่มีคุณภาพ มีการบริการที่เป็นกันเอง เจ้าหน้าที่เฉพาะทางพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลเราก็จะมีการอบรมเฉพาะทางทางด้านการแพทย์ทางเลือกมาด้วยค่ะ คนไข้ที่มาถึงแล้วนะคะจะต้องทำรามาแคร์นะคะเพื่อคัดกรองก่อนเข้ารับบริการอย่างเช่นต้องมีการซักประวัติเบื้องต้นนะคะมีอาการมีไข้ไหมหรือว่ามีประวัติเสี่ยงอะไรไหมนะคะเสร็จแล้วก็จะมีการวัดไข้นะคะวัดไข้เพื่อประเมินสัญญาณชีพก่อนนะคะก่อนเข้ารับบริการทุกรายจะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าคนไข้สวมหน้ากากมาหรือเปล่าล้างมือก่อนเข้ารับบริการสิ่งสำคัญคือณตอนนี้จะต้องถามคนไข้ว่าคนไข้ได้รับวัคซีนมาด้วยหรือเปล่าได้รับวัคซีนมากี่เข็มแล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อสำคัญที่เราต้องซักถามในช่วงนี้แล้วก็ในการที่เข้ารับบริการในหน่วยของเราค่ะเราก็จะมีการจัดโซนสำหรับการให้บริการที่เน้นระยะห่างระหว่างเตียงนะคะแล้วก็ในแต่ละเตียงเราก็ ให้ระยะห่างระหว่างกันเสร็จแล้วก็หลังจากทำหัตถการเรียบร้อยแล้วแต่ละรายจะมีการเปลี่ยนผ้าทำความสะอาดเตียงทุกรายคุณหมอพยาบาลก็จะมีการใส่ชุดที่เป็นชุดป้องกันระหว่างคนไข้กับเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะถ้าสนใจด้านการแพทย์แผนจีนสามารถติดต่อเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะพยาบาลจะแนะนำในเรื่องของด้านการแพทย์แผนจีนว่ามีหัตถการอะไรบ้างแล้วก็ซักประวัติเบื้องต้นนะคะหลังจากนั้นคนไข้จะต้องวัดสัญญาณชีพนะคะวัดสัญญาณชีพเรียบร้อยแล้วก็คือทำคัดกรองเข้าระบบหลังจากทำคัดกรองเข้าระบบแล้วนะคะก็จะเป็นการพบแพทย์ในคนไข้ใหม่ทุกรายพบแพทย์ก่อนเพื่อให้คุณหมอตรวจร่างกายหลังจากตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วคุณหมอจะประเมินว่าคนไข้ท่านนี้ควรจะต้องทำหัตถการอะไรอย่างเช่นหัตถการฝังเข็มร่วมกับการครอบแก้วด้วยไหมหรือแค่ฝังเข็มอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากทำหัตถการเรียบร้อยแล้วการทำหัตถการจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ30นาทีตามดุลยพินิจของคุณหมอนะคะหลังจากทำหัตถการเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นการวัดสัญญาณชีพหลังทำหัตถการจากนั้นก็คือพยาบาลก็จะแนะนำการดูแลหลังจากกลับบ้านนะคะก็จะมีแผนพับให้แล้วก็ให้ประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจก่อนกลับบ้านแล้วก็จะมีการนัดหมายครั้งหน้าซึ่งการนัดหมายแต่ละครั้งเราก็จะนัดหมายผ่านรามาแอปพลิเคชันนัดหมายครั้งหน้าสามารถเช็คอินเข้ามาล่วงหน้าได้เลยค่ะว่ามีการนัดหมายไว้ จะคล้ายกันเลยค่ะคือถ้าคนไข้สนใจเข้ามาติดต่อจะมีพยาบาลคัดกรองซักประวัติเบื้องต้นว่าสนใจด้านการแพทย์แผนไทยมีอาการอะไรมีข้อห้ามอะไรไหมเสร็จแล้วถ้าคนไข้สนใจจริงๆเราก็จะให้พบคุณหมอแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนแล้วคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาว่าคนไข้คนนี้สามารถนวดได้ไหมหรือว่าจะแค่ประคบสมุนไพรคือในแต่ละด้านด้านการแพทย์แผนจีนด้านการแพทย์แผนไทยจะมีข้อห้ามของการรักษาซึ่งพยาบาลจุดคัดกรองและแพทย์นะคะจะเป็นคนพิจารณาเองว่าคนไข้คนนี้สามารถนวดได้ไหมหรือว่า สามารถฝังเข็มได้ไหมก็จะต้องคุยกันเป็นรายๆไป เบื้องต้นคือพยาบาลจะเป็นคนซักประวัติคัดกรองก่อน ว่าคนไข้คนนี้มีข้อห้ามหรือเปล่า เช่น อย่างคนไข้มีปัญหาเรื่องของภาวะกระดูกพรุนเราจะเป็นข้อห้ามที่จะไม่นวดแผนไทยให้นะคะ หรือว่าถ้าคนไข้มีการทานยาละลายลิ่มเลือด อันนี้ไม่ใช่ข้อห้ามนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเน้นก็คือแจ้งคุณหมอว่าคนไข้ท่านนี้มีการทานยาละลายลิ่มเลือดด้วย ก็จะแจ้งแพทย์เป็นรายๆไป การมารับบริการที่นี่นะคะ เราจะเน้นก็คือว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้การรักษา แพทย์แผนจีนจะเป็นแพทย์แผนจีนโดยเฉพาะจบทางด้านการแพทย์แผนจีน ส่วนแพทย์แผนไทยนะคะ จะเป็นแพทย์ที่จบแพทย์แผนไทยประยุกต์ แต่ไม่ใช่พนักงานนวดนะคะ การบริการของที่นี่นะคะ เราจะเน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยสูงสุดนะคะ เนื่องจากว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ทั้งด้านผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่เอง ที่นี่อย่างเช่นการถอนเข็มนะคะ เราจะมีกระบวนการในการตรวจสอบจำนวนเข็มก่อนที่จะกลับบ้าน การครอบแก้วก็จะมีกระบวนการในการ นับจำนวนแก้วตรวจสอบรอยแผล ตรวจสอบผิวก่อนที่จะจำหน่ายกลับบ้าน แล้วก็จะมีระบบการติดตามหลังจากกลับบ้านไปแล้ว ว่าคุณมีอาการผิดปกติอะไรไหม เมื่อมาครั้งหน้าก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากกลับไปบ้านมีอาการผิดปกติหรือเปล่าสำหรับผู้ที่มารับบริการต้องการติดต่อตรวจกับหน่วยตรวจผู้ป่วยนอกแพทย์ทางเลือก สนใจที่จะรับบริการนะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางเบอร์โทรศัพท์ 0645850938-9 หรือทางช่องทางเพจ Facebook ของหน่วยงาน หน่วยตรวจผู้ป่วยนอกแพทย์ทางเลือก อีกช่องทางหนึ่งคือผ่านช่องทางรามาแอปพลิเคชันนะคะ สามารถติดต่อนัดหมายได้ค่ะ